ถ้าถังที่ตั้งไว้เนี้เป็นถังทรงตั้งขนาด 100,000 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นถังใบใหญ่เลยนะครับ ก็รอผลิตนะครับ อันนี้ 100,000 ลิตรเลยนะครับ อันนี้ก็จะเราจะมีติดบันไดแบบนี้ก่อนเนาะ ก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราจะมีการ test ตรวจสอบก่อนนะครับ แล้วก็หลายๆใบก็จะวางเรียงกันเลยนะครับ ซึ่งในโรงงานเราก็ดูใหญ่มากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นถังบำบัดน้ำเสียนะครับกำลังประกอบอยู่นะครับ ใน process การผลิตเนี่ย อันนี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอยู่นะครับ เป็นหลักนะครับเขาจะประกอบกันเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถัง100 คิวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไซส์เดียวกัน น่าจะเป็นโครงการเดียวกันนะครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ อันนี้ก็มีขนาดใหญ่นะครับ เราจะใช้ใยแก้วเรซินนะครับ พันพันพันจนกว่าจะได้มาตรฐาน แล้วก็เราประกอบนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเราถึงจะไป test น้ำนะครับ ตรวจสอบความหนาแล้วก็ test ความแข็งแรงข้างนอกนะครับ ก่อนที่เราจะส่งลูกค้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะเราก็จะมีทีมบริการที่คอยบริการลูกค้าต่อเนื่องอีกนะครับถังของเราเนี่ยมีการรับประกันทุกใบนะครับ เรารับประกัน 10 ปี แล้วก็ถ้ามีแตกมีรั่วมีซึมเนี่ยสามารถเรียกช่างเราเข้าซ่อมได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการดีๆของ M-TECH นะครับ อันนี้ก็เป็นถังใบใหญ่ที่ทาง M-TECH เน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักนะครับ เราจะผลิตเนี่ยแต่ละใบเนี่ยเราใส่ใจรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น material process การผลิตนะครับ ซึ่งต้องเน้นมากนะครับฉะนั้นถังที่ดีเนี่ยต้องเป็นถังที่ออกจาก process การผลิตที่ดี material ที่ดีนะครับ แล้วก็มีการบริการที่ดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นถังเก็บน้ำ M-TECH ครับผมอย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อถังเก็บน้ำหรือว่าต้องการขอคำปรึกษาออกแบบนะครับ สามารถติดต่อมาได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม